เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับรายการ JimKunG Caster นะครับ วันนี้พบกับหน้าเดทของผมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลงตัวเกมของ เซิร์ฟ Mc-Zabzaa นะครับ อย่างแรกนะครับก่อนอื่นเข้ามาที่เบราว์เซอร์นะฮะ เข้าเสร็จแล้วก็จะมีให้พิมพ์ ให้พิมพ์ เว็บ เว็บ นะครับเดี๋ยวจะให้ อันนี้ไปนะครับนี่ที่ตัวโหลด ตัวเกมของเซิร์ฟ Mc-Zabzaa นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ แล้วคุณก็กดตรงนี้นะ อ่า กดโหลดไป แล้วก็กดตรงนี้ปุ๊บ หรือเสร็จแล้วก็กดนี้ เผื่อของคุณก็ เป็น เหมือนผมนะ เพราะว่าผมใช้เน็ตของตัวนี้นะ อ่า ถ้าผมมีไว้แล้วนะ เดี๋ยวหาดูก่อนว่าอยู่ตรงไหน จะขึ้นมาไงนะ บอกนะว่าหาย แป๊บนะครับ เดี๋ยวตัดคลิปไปหาให้แป๊บ นะครับ ถ้าโหลดเสร็จ มาต่อเลยนะครับ ถ้าโหลดเสร็จมันจะได้ไฟล์แบบนี้ขึ้นมานะครับ นี่ เอ็ม ซี ซับซ่า ดอท เน็ต นะครับ นี่นะครับกดเข้าไปจะมีที่ ให้ เป็นที่อยู่ของเกม Minecraft นะฮะ แล้วเราก็กดนี้โหลดไปเลยนะครับ โหลดเสร็จแล้วมันจะเป็นตัวเกมแบบนี้นี่ขึ้นมา แต่ว่าต้องลบ ตัวเกมเก่าทิ้งนะครับ นี่นะครับ นี่จะได้จะขึ้น Mc-Zabzaa นี่ครับเวอร์ชันนี่ ของ Mc-Zabzaa นะครับ อ่าโอเค เรามาตัดต้นถึงเข้าเกมนะครับ เดี๋ยวเข้าเกมรอ ตอนนี้เข้าเกมมาเสร็จแล้วนะครับ มาต่อกันเลย อืม เดี๋ยวต้องหาที่โล่งๆ เพราะว่าตอนนี้แหลก แป๊บนะครับ ปรับแป๊บเดียว เนี่ยถ้าเข้ามานะครับ แล้วถ้าเข้ามาเสร็จมันจะมีแบบให้มอดดูนะครับ กดตัว E ของมันจะมี too many item นะครับ อ๋อโอเค too many item เสร็จ แล้วเราสามารถกดซูมได้ ถ้ากดซูมแบบ โหลดเสร็จแล้วกดกดซูมนะครับ มันจะให้กด control นะครับ จะไม่ได้ control แปลว่าวิ่งแหละ ให้มาที่ปุ่มบังคับนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา เนี่ยวิ่ง control เรื่องมาเองมันจะมีซูมนะครับ แต่ผมเปลี่ยนเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ โอเค แล้วก็มี map อยู่ข้างๆนะครับ ขวาบนนะครับ map ทำอะไรได้นะครับ กด X เพื่อเปิด map ใหญ่นะครับ เราสามารถดูคนได้ว่า เฮ้ย คนอยู่ตรงนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย จะมีหัวคนนะครับ เผื่อเราจะ mark นะครับ mark แผนที่ไว้นะครับ กด B นะครับ แล้วก็ใส่อะไรก็ได้ ผมจะใส่เป็น home นะครับ กดปั๊บ นี่จะ mark ไว้ home ห่าง สิบสาม บล็อก เดินมาถึงตรงนี้อ่ะ ถ้าอยากจะลบนะครับ ก็ กดตัว M นะครับ กดไปที่เนี่ย waypoint อ่ะ นี่จะมี home แล้วก็ลบ เนี่ยถ้าอยาก teleport ไปครับ teleport to อ่า เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วมันก็จะมีอันนี้ด้วย แบบเป็น ดูเลือดคนนะครับ มันจะ อยู่ตรง อะไรมา ซ้ายบนนะครับ ว่าเลือดเท่าไหร่ ชื่ออะไร skin แบบไหน นี่นะ เป็นชุดเกราะ เป็นชุดเกราะหมายถึงอัศวินนักฆ่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปดูไอ้พวก monster แล้วก็หมูอย่างนี้นะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ นับเป็นคนแป๊บนึงนะ เนี่ยครับ ถ้าเป็นพวก creeper แล้วก็เป็นพวกไม่เป็น monster เป็นแบบสัตว์เลี้ยงนะ นี่มันจะเป็นแบบ เหมือนกับรูปเท้าไดโนเสาร์นะครับ อ๋อ แต่ว่าเป็นสัตว์ไม่มีอันตรายถ้าเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแบบเท้าไดโนเสาร์แบบสีแดงๆเป็นว่ามีอันตรายนะครับ นี่อันตรายชิบ หมดยังไหม ซูมก็เอาแล้ว เออนี่นะครับ ถ้ากดอันที่มันเป็น ให้เป็น สไลด์ไม้มวนนะครับ หรือจุดเองนะครับ อยู่ตรงข้างบนของอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตของขวานะครับ ข้างขวา อันนี้ก็คือที่ ปรับ ปรับอันที่อยู่ ซ้ายบนนะครับ อันที่เป็นดูชื่อเลือดแล้วก็ skin นะครับ อ่า ถ้าเราปรับเป็น เจ็ดสิบหก นี้พอดีนะครับ ถ้าปรับเป็นร้อยนะครับ เราจะใหญ่ ถ้าปรับเป็นหนึ่งก็จะเล็กนะ ถ้าเราปรับประมาณ สี่สิบ นี่แค่นี้ นี่พอ อันนี้ก็เป็น เลือดนะครับ นี่เลือดจะอยู่ตรงนี้เนี่ย อันนี้คือปรับเลือดเป็นสีอะไรก็ได้ อันนี้ก็เป็น damage นะครับ ที่เราตีนะครับ นี่ถ้าเราตีมันจะขึ้น แบบนี้ เฮ้ย เนี่ยครับ เนี่ยมันจะขึ้นหนึ่งแปลว่า damage เราตีแล้ว ลดหนึ่งนะครับ โอเค หมดแล้ววะ จะ เราสามารถกด Z ได้นะครับ กด Z เพื่อการ ซูมเข้าซูมออกของแมปนะครับ นี่ ศูนย์จุดห้า หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ มีถึง สี่จุดศูนย์ นะครับ ผมจะเอาเป็น หนึ่งจุดศูนย์ ครับ โอเค อันนี้อาจจะดูดูเรื่องนะครับ แต่สวยงาม แต่ว่าผมเอานี้ดีกว่า พอดีนะครับ เนี่ย อ่า กดผิด นี่กดออกแล้วมันจะ เป็นอยู่ขวาบนนะ มันจะซูมได้นะครับ เหมือนที่เราเปิดแมปนะ โอเค เข้าไปดู มีอะไรอีกไหมวะ อ่า หมดแล้วครับ อ่า โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยครับ เพื่อ เผื่อว่าจะได้ทราบอะไรข่าวสารจากผู้ที่ชมนะครับ อ่า ขอบคุณสำหรับที่ ทุกคนกดซับผมมานะครับ อ่า โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม จะพูดหลายรอบทำไม โอ้ยไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย